ทุเรียนค่ะทุกคน จัดจุกๆ แน่นๆก่อนกลับนอร์เวย์เลยนะคะ Yummy อันนี้เป็นทุเรียนพันธุ์โบราณนะคะ คืออร่อยมากหวานมาก กอกอีสานย่างหอมๆเลยจ้ะทุกคนซื้อมาย่างเองเลยหอมมาก ทุกคนคะวันนี้เราจะมาเก็บดอกมะลิที่รั้วบ้านเรานะจ๊ะแล้วก็ไปร้อย เป็นพวงมาลัย ต้อนรับคุณสามีหอมมาก เดินผ่านมาหอมมาก คุณสามีจะมาวันนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะเก็บ ดอกมะลิเพื่อไปทำพวงมาลัยไปรับคุณสามีที่สนามบินกันนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลย หอมมาก ทุกคนอยากให้ทุกคนได้กลิ่นมากคือมันหอมมาก นี่นะคะ เราปลูกพร้อมกับรั้วบ้านของเราตอนที่เราลง ไอไซเกาหลีเลยคือหอมมากจริง ๆ อ่ะพนักงานเก็บค่ะ ทุกคนคะนี่นะคะ นี่แค่ข้างในรั้วบ้านนะ ข้างนอกรั้วบ้านก็เยอะมาก แต่เราไม่สามารถออกไปเก็บได้ นี่หอมมากเลย เยอะมากเลยสวยมากเลยค่ะ หอมเหลือเกินดอกมะลิจ้าปลูกเองกับมือ ที่รั้วข้างบ้าน นี่นะคะทุกคนนี่คือพนักงานของเรา เบื้องหลังนะคะรกๆหน่อยนะ ทุกคนคะเสร็จแล้วค่ะพวงมาลัยให้คุณสามี โอเค ไปอาบน้ำแต่งตัวได้จ้า ตอนนี้นะคะเราก็กำลังขับรถไปเชียงราย ก่อนที่เราจะไปรับคุณสามีเด็กๆหลานๆของเรานะคะ ก็ต้องไปโรงเรียนก่อนนะคะ ก็จะต้องไปส่งเรียนพิเศษก่อน พอเรียนพิเศษเสร็จอองก็ต้องไปซื้อตั๋วเครื่องบินใหม่ให้คุณสามีเพราะว่า flight delay นะคะ ที่สนามบินโดฮานะคะ มาถึงที่นี่ไม่ถึงไม่ทัน flight ที่จะต้องบินมาเชียงรายนะคะ เราต้องซื้อตั๋วเครื่องบินใหม่ เดี๋ยวอองจะลองไปเปลี่ยนก่อนว่าเปลี่ยนได้ไหมถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็คือต้องซื้อใหม่ค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอะไรยังไงนะคะ ทุกคน วันนี้ก็ไม่ได้ทำผมนะคะ เพราะว่าจะไปตัดผมสั้นจ้า แวบมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก่อนที่จะไปส่งหลานๆไปโรงเรียน แถด้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ส่งเด็กๆเสร็จแล้วนะคะทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็จะไปเปลี่ยนตั๋วเครื่องบินให้คุณสามีวันวุ่นๆนะคะ คนมาซื้อตั๋วเครื่องบินสรุปคือซื้อตั๋วเครื่องบินไม่ได้ เพราะว่าของการบินไทยที่เราซื้อไปอ่ะคือมันรอบสุดท้ายแล้ว แล้วมันไม่มาแล้วมันจะบินอีกทีก็คือพรุ่งนี้เช้า เราก็เลยไปถามของเวียดเจ็ตนะคะ เวียดเจ็ตก็คือแบบ มันมีช้ากว่าประมาณหนึ่งชั่วโมง ซึ่งเขาก็ไม่แนะนำให้ซื้อ เพราะว่าถ้าซื้อไปแล้วเผื่อคุณสามีมาไม่ทัน แล้วมันก็เสียตังค์เปล่านะคะ เขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวค่อยมาซื้อ ตอนที่เขาถึงที่สุวรรณภูมิแล้วค่อยมาซื้อก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่คือพนักงานพูดจาไม่ดีมากเวียดเจ็ตเป็นอะไร เป็น บริษัทที่อองจะไม่นั่งอองเคยเล่าให้ทุกคนฟังแล้วใช่ไหมว่ารอบที่แล้วอะที่อองโดนค่ากระเป๋าน้ำหนักไปประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพัน บาทของเวียดเจ็ตนะคะ เมื่อปีที่แล้วตอนที่อองกลับไทย คือเอ้ยตอนที่อองกลับนอร์เวย์โดนไป เจ็ดพัน กว่าบาทอองก็เลยจะไม่นั่งของเวียดเจ็ตอีก แล้วพอเมื่อกี้อะพยายามแบบกั้นกั้นใจกัดฟันไปซื้อจากพนักงานก็ พูดจา บริการแบบแย่มากสู้ของการบินไทยไม่ได้ ตอนนี้อยู่ที่ร้านทำผมแล้วนะคะทุกคนคนเยอะมาก วันเสาร์คนตัดผมเยอะมาก นี่คือสภาพผมของเราก่อนที่เราจะตัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราตัดเสร็จ อองจะตัดผมสั้น เดี๋ยวดูกันว่าพอตัดเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะ ที่เราจะตัดก็จะยาวประมาณนี้ คือก่อนกลับนอร์เวย์ก็อยากตัดสั้นเลยนะคะทุกคน จะเป็นสาวผมสั้นในรอบหลายหลายปี จะเอาให้มันแบบ สั้นไปเลยอ่ะเออเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเป็นยังไง คุณสามีก็ตกเครื่องนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะทันเครื่องหรือเปล่า ถ้าไม่ทันก็ตัดผมเสร็จก็ต้องไปซื้อตั๋วเครื่องบินใหม่ให้นางนะคะ ทุกคนนี่เป็นการตัดผมสั้นสุดในรอบหลายสิบปีของอองนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกัน คุณสามีสั่งมาเราก็ต้องทำตามนะคะ คุณสามีสั่งมาทรงนี้นะคะ เบาหัวเลยทุกคน โอเคทุกคนสรุปนะคะ วันนี้คุณสามีก็ตกเครื่องค่ะทุกคน มาไม่ถึงเชียงรายนะคะ ตกเครื่อง เอ่อคือ พนักงานแจ้งเราว่า เอ่อให้เราให้สามีมาถึงกรุงเทพก่อน แล้วค่อยจองตั๋วเครื่องบินใช่ไหมคะ อีกทีหนึ่ง ของสายการบินสีแดง พอสามีมาถึงเชียงรายเสร็จ เอ้ยมาถึง สุวรรณภูมิเสร็จปุ๊บ เราก็จะไปซื้อตั๋วเครื่องบิน แล้วพนักงานก็เช็ค แล้วก็บอกว่า อ๋อ โทษทีค่ะ ซื้อไม่ได้แล้วค่ะ คือ ต้องซื้อก่อนสามชั่วโมง ซึ่งอองก็ไม่รู้แล้ว เพราะว่าพนักงานไม่ได้บอกว่าต้องซื้อก่อนสามชั่วโมง พนักงานบอกว่าให้สามีอองมาถึงเมืองไทยก่อน แล้วค่อยมาซื้อที่หน้าเคาน์เตอร์ก็ได้ แต่พออองไปเสร็จปุ๊บ พนักงานบอกว่าไม่สามารถซื้อได้ต้องซื้อก่อนสามชั่วโมง ก็คือสรุปคุณสามีตกเครื่องนะคะ สายการบินที่บินมาเชียงรายอ่ะมันมีจากสุวรรณภูมิมาเชียงรายมันมีแค่ไม่กี่สายการบิน แล้วก็ คือมันมีช่วงนี้มันไม่ใช่ช่วง high season นะคะสายมันก็จะบิน ดึกสุดก็คือมาถึงนี่ประมาณสองทุ่มสามทุ่มนะคะ นี่คือสุดๆแล้วช้าสุดๆแล้ว ซึ่งคุณสามีมาไม่ทันนะคะ ก็เลยแบบ ตกเครื่องไปก็เลยซื้อ เอ่อเป็นสายการบินเดิมนะคะ บินพรุ่งนี้ flight แรก flight เช้านะคะ ตอนแปดโมงแล้วก็มาถึงนี่เก้าโมง ห้าสิบห้าก็ประมาณสิบโมงอะทุกคนเออ และสรุปคุณสามีตกเครื่องจ้า น่าสงสารนางมาก ตกเครื่องต้องนอนเอ่อที่กรุงเทพแล้วก็ นางก็เหนื่อยอะเนาะเออนั่นแหละทุกคนสงสารนางมากเลย ก็เลยอดไปรับคุณสามีเลย โอเคพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปรับคุณสามีกันนะคะวันนี้ก็น้อยๆเซ็งๆนะคะ ก็เมื่อกี้ก็ไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวไปรับคุณสามีพรุ่งนี้ ดอกมงดอกไม้อะไรที่ทำไปให้คุณสามีก็มารอลุ้นว่าพรุ่งนี้มันจะเหี่ยวไหมคือแบบเราตั้งใจมากที่จะไปรับคุณสามีแล้วคุณสามีก็อยากกลับมามากๆสงสารมาก โอเคค่ะทุกคนเจอกันพรุ่งนี้ Good morning ค่ะทุกคนวันนี้ก็จะเป็นวันที่เราไปรับคุณสามีแล้วนะคะแล้วตอนนี้คุณสามีก็คือขึ้นเครื่องมาแล้วทุกคนรอบนี้มาจริงๆไม่ตกเครื่องนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปรับคุณสามีกันค่ะ
เย้
นี่นะคะคุณหลานพร้อมที่จะมารับนาลูน่าแล้วนะคะ ตื่นเต้นทุกคนมารอรับคุณสามีนะคะ
Yeah, I'm not in Thailand yet.
ทำยังไง อะไรคะ เออ โอ้ย โอเค คุณสามีมานะคะเราก็เลยให้ซื้อโดนัท Krispy Kreme มาฝากเราด้วยทุกคน yummy มาซื้อของที่จะเตรียมกลับนอร์เวย์นะคะทุกคน
นอร์เวย์
โอเคค่ะทุกคนเราจะมากินข้าวกันนะคะ นี่นะคะทุกคนอาหารที่เราจะทานวันนี้มื้อแรกของคุณสามีที่เมืองไทย โอเค let's eat ไป ให้เลยให้เลย ให้เลย ค่ะทุกคนกลับมาพบกับอองอีกแล้วนะคะกับช่อง Ong World แล้วแต่อองทุกคนวันนี้เราก็มาเที่ยวเชียงใหม่อีกแล้วนะคะพาคุณสามีมาเที่ยวเชียงใหม่ก่อนที่เราจะกลับนอร์เวย์กันนะคะอีกแค่สองวันเราก็จะกลับนอร์เวย์แล้วเราก็มา ซื้อของแล้วก็มาเที่ยวเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรมั่งแต่ก่อนอื่นเรามาถึงเชียงใหม่แล้วต้องไปหาอะไรกินก่อน แล้วเวลามาเชียงใหม่คือกินอะไร ก็กินส้มตำ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปกินส้มตำกันนะคะ อาหารมาครบแล้วค่ะทุกคนกินข้าวได้ร้านประจำของเรา ข้าวเสร็จแล้วนะคะก็พาหลานสาวมาขับรถ ขับซิ่งไปเลยซิ่งไปเลยเหยียบไปเลย ตอนนี้เก่งแล้วเก่งมากไปเลยไปเลยเก่งมากเออนั่นแหละ โอ้โหเจ๋งจริง ซิ่งไปเลยครับพี่โอ้โหตอนนี้เก่งมากเลยค่ะโอ้โห หลานสาวฉัน ว้าว yummy น้ำตาลเน้นๆ <laughs> โอเค
ร้อยยี่สิบบาทนะครับ
แล้วเราก็มาซื้อขนมค่ะทุกคน ตัวใหม่ล่าสุดเลยทุกคนอร่อยมาก ขนมปังเนยสดหินปูนนะคะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ทำฟันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ สรุปก็คือมีอองทำด้วยแล้วก็คุณสามีทำด้วยนะคะ ก็หมดไป สี่พัน กว่าบาทนะคะ คุณสามีอุดฟันไปสองซี่ นางอยากขูดหินปูนแต่ว่าคือแบบมันใช้เวลาซี่ละ สี่สิบ นาทีแล้วก็คือแบบ แปดสิบ นาทีอ่ะเออของคุณสามีมันนานเกินนะคะ แล้วของอองอ่ะขูดหินปูนไป สามสิบ นาทีนะคะ ก็เลยไม่ได้สามีก็เลยไม่ได้ทำไม่ได้ขูดหินปูนนะคะ แค่อุดฟันสองซี่แล้วอองขูดหินปูนนะคะ เสร็จแล้วทุกคน สามชั่วโมงกว่า โอเค ไปเซ็นทรัลกัน ตอนนี้มาเซ็นทรัลนะคะทุกคนมาซื้อของฝากให้หลานๆหลานสาวก็ได้แล้วที่แต่งจุดตุ๊กตา แล้วคุณสามีก็ได้ของเขาแล้วนะคะ ตอนนี้ช้อปปิ้งเสร็จแล้วเราก็มานั่งรอครอบครัว พร้อมที่จะกินชาบูชิ มาเอาซูชิกันจ้า ว้าว มากินชาบูชิกับครอบครัว ว้าว ทุกคนมากินข้าวกันค่ะ ครอบครัวเราใหญ่มาก มากันทุกคนเลยค่ะ หลานชายก็มาแต่ไปเอาน้ำแถแดน